สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thitima Tongprongo รหัสนักศึกษา หกหกสี่เก้าเจ็ดสามหนึ่งศูนย์หก ค่ะ วันนี้จะมาอัดคลิปท่อง สี่สิบสอง ประการค่ะ ปฐวีธาตุ ยี่สิบ ประการ เกสาผม โลมาขน นขาเล็บ ทันตาฟัน ตะโจผิว มังสังเนื้อ นะหารูเอ็น อัฐิกระดูก ยกนังตับ ปิหกังไต วะกังม้าม ปัปภาสังปอด หัตถยังหัวใจ อันตังไส้ใหญ่ อันตังคุนังไส้น้อย อัฐิมิงชังเยื่อหุ้มกระดูก กิโลมะกัง พังผืด อุทรียัง อาหารใหม่ กะรีสัง อาหารเก่า มัทะเกมัทลุงคัง สมอง อาโปธาตุ สิบสอง ประการ ปิตตังน้ำดี เสมหังเสลด ปุพโพหนอง โลหิตตังเลือด เสโทมะเสโทเหงื่อ เมโทมันข้น วสามันเหลว อัสสุน้ำตา น้ำตา เขโลน้ำลาย สิงขนิกา น้ำมูก ลสิกา น้ำไขข้อ มุตตัง น้ำปัสสาวะ วา วาโยธาตุ หกประการ อุทธังคมาวาตา ลมที่พัดตั้งแต่ปลายเท้าตลอดจนศีรษะ อโทคมาวาตา ลมที่พัดตั้งแต่ศีรษะตลอดจนปลายเท้า กุฉิสา กุฉิสาวา กุฉิสายาวาตา ลมที่พัดในท้องแต่นอกลำไส้ โกฏฐาสยาวาตา ลม ลมพัดในลำ ในลำไส้ อังคนุสาลีวาตา ลมพัดทั่วร่างกาย อัสสาสะปัสสาสะวาตา ลมหายใจเข้าออก เตโชธาตุสี่ประการ สันตปักคี ไฟอุ่นกาย ปริ ปริณามัคคี ไฟย่อยอาหาร ปริไทหัตคี ไฟทำให้ร้อนระส่ำระสาย ชิระนัตคี ไฟเผาให้แก่คร่ำคร่า ขอบคุณค่ะ